มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร วัญจนะปัญหา ถามเป็นสำนวนให้พิศวงเพื่อจะทดลองชวนะของพระนาคเสน ในวงเล็บถามเป็นครั้งแรก อัตโขกาเลในการนั้นแท้จริง อายสมานาคเสโน พระนาคเสนผู้มีอายุนั่งอยู่ในที่ใด พระยามิลินก็เข้าสู่สถานที่นั้น อุปสังกมิตวา ครั้นเข้าไปใกล้แล้ว บพิตรเจ้าจึงกล่าวซึ่งสัมโมทนียกถา ควรจะระลึกสิ้นการช้านาน นิสีธิแล้วก็ทรงนิสัชนาการนั่งในที่สมควรข้างหนึ่ง ฝ่ายพระนาคเสนผู้มีอายุ ก็สนทนาด้วยถ้อยคำเป็นที่ยังจิตแห่งพระยามิลินให้ชื่นชมโสมนัสปสันนาการ สมเด็จบรมกษัตริย์พระเจ้ามิลิน จึงทรงปุจฉาซึ่งอัฏฐปัญหาเป็นประถมว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้จำเริญ สมุลละเปตุกาโม โยมนี้ปรารถนาจะใคร่เจรจาด้วยพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงว่า มหาราชะ ดูกระบพิตรผู้ประเสริฐ บพิตรจงเจรจาไปเถิด อาตมาภาพก็ปรารถนาจะใคร่ฟัง พระยามิลินจึงมีพระวาจาว่า สมุลละปิโตสุนาหิ ข้าพเจ้าเจรจาแล้วพระผู้เป็นเจ้าจงฟังเอาเถิด พระนาคเสนจึงว่า สุโนมิ อาตมาภาพฟังแล้ว พระยามิลินจึงว่า พระผู้เป็นเจ้าว่าฟังแล้วได้ยินอย่างไร พระนาคเสนจึงว่า ก็บพิตรว่าเจรจาแล้วนั้น เจรจาอย่างไรเล่า พระยามิลินจึงว่า ข้าพเจ้าจะถามพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงว่า ปุจฉะมหาราชะ ดูกระบพิตร พระองค์จะถามก็ถามเถิด ปุจฉิตังพันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าถามแล้ว สุวิสัชชิตังมหาราชะ ดูกระบพิตรผู้ประเสริฐ อาตมาก็วิสัชนาแล้ว กิงวิสัชชิโต พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาอย่างไร กิงปุชิโต ก็บพิตรถามอาตมาภาพอย่างไรเล่า เอวังวุตเต ในเมื่อพระยามิลินและพระนาคเสนปุจฉาวิสัชนากันดังนี้แล้ว ชาวโยนกห้าร้อย ก็พากันให้สาธุการแก่พระนาคเสน แล้วจึงกราบทูลแก่พระยามิลินว่า มหาราชะข้าแต่สมเด็จบรมบพิตรผู้ประเสริฐ ขอเชิญพระองค์ทรงปุจฉาซึ่งอรรถปัญหาแก่พระนาคเสนต่อไปในการบัดนี้ จบวัญจนะปัญหา